กฎข้อเดียวของโรงเรียนยอดแย่นั่นก็คือการไร้ซึ่งกฎมีการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในโรงเรียนแห่งนี้แต่ในโรงเรียนดีเด่นทุกทุกคนจะต้องอยู่ในกฎระเบียบ วันนี้ในโรงเรียนยอดแย่มีการสอบเคร่งเครียดมากๆเลยล่ะแต่ก็ผ่านกันมาจนได้เนาะเจ๋งเป้งไปเลยครับเดบบี้ที่นี่ก็ถึงตาของไทเลอร์แล้วล่ะส่วนพอลลี่นั้นก็แทบจะสติแตกจะสอบผ่านได้ยังไงกันล่ะในเมื่อคุณไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียนมาเลยและไทเลอร์ก็กลับมาพร้อมกับชัยชนะเย้ผมสอบผ่านแล้วนะครับสู้ๆนะพอลลี่เอาเอาแล้วตำรวจมาทำอะไรที่นี่กันล่ะเนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องปกติในโรงเรียนยอดแย่เร็วเข้าครับพอลลี่ตอบคำถามมาแล้วเข้าแต่วันนี้ความรู้ในสมองสมองของเธอนั้นเป็นศูนย์อ่าขอโทษทีนะครับเธอจะต้องได้เกรด F แล้วล่ะคุณตำรวจครับมาเอาเธอออกไปทีครับตำรวจต้องจัดการกับนักเรียนที่ล้มเหลวในโรงเรียนที่ยอดแย่เอาละเรากลับมาสอบต่อกันเลยดีกว่า ส่วนในโรงเรียนดีเด่นนั้นมีแต่ความเงียบสงบและปราศจากตำรวจทุกๆวันของที่นี่เริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายในยามเช้าคุณก็แค่ต้องทำใจให้สบาย แล้วก็จะได้เกรดสวยๆมากรอบกลอง <laughs> จับมือกันเอาไว้นะอย่าปล่อยมือกันเชียวล่ะเราเป็นหนึ่งเดียวกันเราคือลูกบอลแห่งความรู้ขนาดใหญ่ ออกกำลังกายในยามเช้าในโรงเรียนยอดแย่อย่างนั้นเหรอทั้งกีฬาและการร่ำการเรียนโอ้ยเราไม่สนใจกันหรอกนะก็เพราะว่าพวกเขาจัดปาร์ตี้กันทั้งคืนยังไงล่ะโรงเรียนมันไม่หายไปไหนหรอกนะใช่ปะล่ะ มารยาทเป็นวิชาบังคับของโรงเรียนดีเด่น สวัสดีครับท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีผมขอรบกวนเวลาสักครู่หน่อยได้ไหมครับ เราจะมาเรียนเรื่องการแสดงความเคารพต่อสุภาพสตรี ไหนแสดงมารยาทให้ดูหน่อยสิก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีเลยนะเนี่ยต่อไปก็จะเป็นเรื่องการนั่งเก้าอี้ สุภาพสตรีต้องการความช่วยเหลือในการนั่งลงเก่งมากครับอเล็กซ์คุณเอาเกรด A ไปได้เลยครับส่วนอีวันนั้นทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่สุภาพบุรุษที่แท้จริงจะต้องหาทางออกได้เสมอใช่ไหม อย่าล้มเหลวเกินไปนะจูเลียน สำเร็จสุภาพสตรีปลอดภัยแล้ว นี่แหละสุภาพบุรุษตัวจริง
Uh-huh.
อีวานเอาเกรด A ไปเลยครับ โอ้แย่แล้วสิเหมือนจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในโรงเรียนยอดแย่ซะแล้วสินี่ฉันอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ยดีนะที่คุณยังมีเพื่อนร่วมห้องอยู่ไทเลอร์พอลลี่เร็วเข้าตื่นแล้วตื่นตื่นรีบออกไปจากที่นี่ด่วนเลยดึงเทปออกดีมากดีมากแล้วก็แกะเชือกที่มือออกด้วยแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละใกล้จะหลุดออกแล้วไทเลอร์ทำได้ดีมากเลยการเข้ายิมในช่วงวันหยุดมันก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์นะเนี่ยเขาไม่ต้องแกะเชือกที่เท้าของตัวเองด้วยซ้ำเขากระโดดออกไปสู่อิสรภาพทางออกทางออก เร็วเข้ารีบออกไปจากที่แย่ๆนี้กันเถอะ ส่วนเดบบี้ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันหรอกนะพอลลี่เร็วเข้าเราต้องรีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยและมีใครคนหนึ่งรอพวกเขาอยู่ข้างนอกนั่นก็คืออาจารย์พาละของพวกเขานั่นเองนี่มันไม่ใช่การลักพาตัวแต่มันคือวิชาพาละในโรงเรียนยอดแย่ต่างหากล่ะพอลลี่เธอสอบตกอีกแล้วนะไปกลับไปเริ่มใหม่โอ้ยนี่เธอจะต้องเริ่มตั้งแต่ต้นอีกแล้วเหรอ หัวใจแทบแตกสลายเมื่อต้องพบเห็นผู้คนที่น่าสงสารเหล่านี้โถโถโถนะเศร้าจังพวกเขาจะต้องทนหนาวเหน็บมากๆแน่เลยแต่แล้วความช่วยเหลือก็เข้ามาโรงเรียนดีเด่นมักจะสอนให้นักเรียนให้ช่วยเหลือผู้อื่นเสมอและตอนนี้เราก็ได้นำสิ่งที่อาจารย์พร่ำสอนมาปฏิบัติแล้วเชิญเลยค่ะนั่งลงก่อนนะคะนี่คือหนังสือที่น่าสนใจที่สุดในโลกเลยนะคะอ่านให้สนุกนะคะส่วนอันนี้ผมให้คุณครับคุณผู้หญิงคนสวยพวกเขานี่ใจดีกันจริงๆเลยเนาะเราไม่รบกวนคุณแล้วล่ะตามสบายกันเลยนะครับห้องเรียนกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้ต้องการหลบภัยแล้วล่ะส่วนพวกเราจะไปเรียนกันที่ข้างถนนน่ะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราเรียนกันแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะถึงจะเหม็นไปหน่อยแต่ใครสนกันล่ะใช่ปะล่ะ ช่วงพักของโรงเรียนยอดแย่คือช่วงเวลาที่นักเรียนนั้นเริ่มทะเลาะเบาะแว้งกันแอนนี่พนันได้เลยนะว่าเธอไม่มีวันเจาะเลิกนี่นายหาว่าฉันขี้ขลาดตาขาวอย่างนั้นเหรอคอยดูกันแล้วกันโอ้เจาะลิ้นอย่างนั้นเหรออ๋อยะน่าสนใจแฮะเริ่มกันเลยโอเคเรียบร้อยเอาเอาแล้วไหนล่ะที่เจาะมาฮะนี่นี่ดูนะไทเลอร์เอ๋ยใครล่ะที่นี่ที่ขี้ขลาดตาขาวกันแน่เออมันก็ไม่ใช่ทุกๆคนหรอกนะที่จะทำแบบนี้ ในโรงเรียนดีเด่นนักเรียนทุกๆคนรักในการร่ำการเรียนกันสุดๆใครอยากจะเขียนคำตอบบนกระดานบ้างเอ่ยหนูค่ะได้ไหมคะทุกๆคนใจเย็นๆกันก่อนเรามีเวลากันตั้งเยอะแยะนะการแข่งขันเริ่มดูเดือดขึ้นเรื่อยๆก็ต้องแน่ละก็เดิมพันสูงมากเลยนี่นะทุกๆคนเงียบกันก่อนแต่ก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งพวกเขาได้เลยและบาบาร่าก็ได้ออกไปหน้ากระดานจนได้วันนี้ชัยชนะตกเป็นของเธอฝากไว้ก่อนเถอะบาบาร่าเอ๋ยเดี๋ยวเราจะเอาคืนเธอแน่ และโรงเรียนยอดแย่นักเรียนดีๆก็อยู่ยากเหมือนกันเฮ้ยว่าไงอดัมเรามาเล่นสนุกสนานกันดีกว่านะเล่นบอลกันปะล่ะแต่มีข่าวร้ายนะก็นายเป็นลูกบอลของเรายังไงล่ะ <laughs> พวกเนิร์ดก็มองเม้งอยู่ในล็อกเกอร์นั่นแหละ <laughs> ฮ่าสนุกจริงๆเลยเว้ยเอาละอดัมจะยังทำตัวแบบนี้อีกไหมฮะก็ได้ก็ได้ก็ได้ปล่อยฉันออกไปได้แล้วเอาละปล่อยเขาออกมาเจ๋งมากเลยทุกๆคนทุกๆคนได้เกรดเอ ดีใจด้วยนะนี่แหละเป็นเหตุผลที่นักเรียนในโรงเรียนยอดแย่ถึงได้ชอบอาจารย์สอนเลขขนาดนี้ว้าวๆเขาน่ะเจ๋งสุดๆเลยล่ะ นี่คือกิจกรรมแห่งปีของโรงเรียนดีเด่นการประกวดล็อกเกอร์ที่เรียบร้อยที่สุดและทุกๆคนก็ต้องเตรียมตัวให้ดีอเล็กซ์กับบาบาร่าเคร่งเครียดสุดๆเพราะว่าพวกเขาผ่านเข้ารอบสุดท้ายนั่นไงอาจารย์มาตรวจดูแล้วไหนขอดูหน่อยสิเยี่ยมมากอเล็กซ์ทั้งสะอาดสะอ้านและเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ของบาบาร่าก็ไม่มีฝุ่นเลยแม้แต่น้อยเหมือนกันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆแล้วใครจะได้รางวัลที่หนึ่งกันนะ แล้วผู้ชนะนั่นก็คืออเล็กซ์เขาได้รับรางวัลเกียรตินิยมตลอดภาคเรียนเลยล่ะ เอาล่ะทุกๆคนเรามาเริ่มเรียนกันเลยโถโถโถทำไมจะต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะครับอาจารย์ใครอยากจะออกมาตอบหน้ากระดานบ้างไม่มีสักคนเลยหรือก็ต้องแน่นอนละที่นี่คือโรงเรียนยอดแย่นี่นะงั้นก็มาหาคนโชคร้ายในรายชื่อดีกว่ามาร์ตินลุกขึ้นมาอ้ายหายตัวไปไหนกันหมดแล้วล่ะเนี่ย <laughs> เฮ้ยพวกเขาก็เลียนแบบฉันเนี่ยแหละ นี่คือช่วงเวลาที่งีบหลับในโรงเรียนดีเด่นจิตใจที่ดีต้องการการพักผ่อนแต่บาบาร่าอยากจะแหกกฎของโรงเรียนซะแล้ว เธอกำลังดูวิดีโอใหม่จากรายการโปรดอยู่ แต่มันเป็นการไม่เคารพเพื่อนข้างๆเลยนะ บาบาร่าเบาๆหน่อยแซ่ นี่จ้าเธอจ๋าเอาหูฟังไปใช้นะ ว้าวขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์สกายเลอร์อาจารย์นี่ใจดีจังเลยค่ะอเล็กซ์นอนไหมหลับเขานึกสมการข้อหนึ่งไม่ออกอาจารย์สกายเลอร์รีบเข้าไปช่วยในทันที A บวก B เท่ากับ Y พูดต่อครับพูดต่อเลยครับอย่าหยุดครับว้าวหนังสือเล่มนี้น่าสนใจชะมัดเลย อาจารย์อดัมก็อยากจะนอนกลางวันเหมือนกันนะ เขาก็อยากจะหลบหนีจากการเรียนการสอนบ้างแต่จะนอนหลับลงได้ยังไงกันล่ะในเมื่อนักเรียนกำลังปาร์ตี้กันอย่างเมามัน เฮ้ย เบาๆกันหน่อยไม่ได้หรือฉันกำลังนอนอยู่นะ ไม่มีความสงบสุขในโรงเรียนยอดแย่เอาซะเลยอะไรกันอีกแล้วเหรอฮะ ออกไปนะไม่เห็นเหรอว่าห้องล็อกอยู่โถ่เอ้ยวันนี้อาจารย์อดัมอารมณ์บ่ดีเอาซะเลยและในที่สุดโรงเรียนก็กลายเป็นของเขาคนเดียวแล้วเงียบและสงบ มีนักเรียนคนใหม่ในโรงเรียนดีเด่นนี่คือเพื่อนใหม่ของพวกเราจ้าเธอคือเดบบี้เฮ้หวัดดีเด็กเนิร์ดแต่ในโรงเรียนดีเด่นทุกๆคนจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเฮ้หวัดดีฉันอีวันนะเธอเป็นไงบ้างหรอแต่นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะเมาท์มอยนะเด็กๆอะไรเนี่ยวันแรกในโรงเรียนใหม่ก็จะมีการสอบซะแล้วเหรอไม่ยุติธรรมเลยแต่คุณก็ต้องทำตามกฎระเบียบพวกเด็กเนิร์ดจำทุกๆอย่างหมดได้ยังไงกันเนี่ยเดบบี้ไม่เคยเรียนเรื่องพวกนี้มาก่อนเลยหมดเวลาจ้าขอบายนะคะอาจารย์เอาไปทำเองเลยก็แล้วกันค่ะใจเย็นๆก่อนครับเดบบี้เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเธอเองนี่จ้าโพยข้อสอบลอกเลยแล้วถ้าเกิดว่าเธอไม่เข้าใจเราก็จะช่วยทำให้เธอเองบวกตรงนี้ลบตรงนี้แล้วก็เอามาคูณกันอ๋อฮะเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเดบบี้ว้าวว้าวเกรด เอ ตัวแรกในชีวิตของฉันเลยขอบใจนะเพื่อนๆไม่เป็นไรหรอกก็ตอนนี้เราเป็นพวกเดียวกันแล้วนี่นะใช่ปะล่ะ ทุกทุกคนฟังทางนี้เรากำลังจะมีการประกวดล็อกเกอร์ที่ยอดแย่ที่สุดแห่งปีโอเค ไหนขอดูหน่อยสิรกระดับสามยังไม่ผ่าน ดูที่ล็อกเกอร์ของหนูสิคะอาจารย์ ว้าวเจ๋งเป้งไปเลยเดบบี้เธอใช้ถุงเท้าใช้แล้วมาเพิ่มความน่าขยะแขยงโอ้โหฉลาดจริงๆพอลลี่แล้วของเธอล่ะอาจารย์ขาหนูไม่มีล็อกเกอร์ค่ะ มีแต่ถังขยะเนี่ยแหละค่ะอุ้ยก็น่าขยะแขยงเหมือนกันนะเยี่ยมไปเลย เรามาสรุปผลกันเลยดีกว่าและผู้ชนะในปีนี้ก็คือพอลลี่ เธอทำล็อกเกอร์ของตัวเองให้กลายเป็นถังขยะเอาแบบอย่างเธอนะโอเคไหม และนี่ก็คือช่วงพักในโรงเรียนดีเด่นกินให้อร่อยนะหนุ่มๆนั้นก็มีอาหารจานพิเศษเกรดดีๆควรจะอยู่ล้อมรอบตัวพวกเขาแม้แต่มื้อกลางวันก็ด้วยมันช่วยดึงดูดพลังบวกนะแต่ไม่มีใครจะจริงจังได้ตลอดกาลหรอกนะต่อให้เป็นนักเรียนได้เกรด เอ ล้วนก็เถอะเพิ่มน้ำตาลไปเลี้ยงสมองหน่อยก็คงไม่เสียหายอะไรหรอกมั้งระวังตัวเอาไว้นะวิทยาศาสตร์เราพร้อมต่อสู้แล้ว วิชาที่สนุกที่สุดในโรงเรียนยอดแย่นั่นก็คือวิชาคอมพิวเตอร์ วันนี้มาร์ตินพยายามคว้าเกรด เอ จากอาจารย์อดัม เอาเลยมาร์ติน เอาเลยสู้มา แต่ต้องใช้เวลาฝึกฝนหลายปีถึงจะเอาชนะอาจารย์ได้ ตอนนี้ก็ได้แค่เกรด ซี เท่านั้นแหละ คนต่อไป เดบบี้จะสู้อย่างสุดความสามารถ เจอนี่หน่อยเป็นไง เจอนี่หน่อยเป็นไงอาจารย์อดัม แต่อาจารย์อดัมก็ชนะอีกแล้ว เขาคือที่สุดที่สุดแห่งความร้ายกาจได้เกรด ซี นะเดบบี้ ไปฝึกฝนมาเยอะๆล่ะ หมดเวลากันแล้ว รู้ไว้ซะด้วยนะเด็กๆ พวกเธอไม่มีวันเอาชนะอาจารย์คอมพิวเตอร์ของเธอได้หรอก <laughs> คุณชอบโรงเรียนดีเด่นและโรงเรียนยอดแย่ของเราหรือเปล่า โรงเรียนไหนที่คุณอยากจะเข้าเรียนหรอ คอมเมนต์บอกพวกเราด้านล่างได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่น่าสนใจจากช่องทูม ทูม SELECT